สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 18 ตุลาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,590.36 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 18.96 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.21% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 64,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก พลังงาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อสังหาริมทรัพย์ ขนส่ง การเงิน อาหาร และก็กลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ MINT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.14% ก็ราคาหุ้นนั้นฟื้นตัวกันขึ้นมาได้หลังจากช่วงก่อนหน้าที่ราคานั้นมีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 65 นี้ก็คาดว่าน่าจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ year on year ทางด้านของ CENTEL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.59% ก็คาดว่าผลประกอบการนั้นจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ year on year แล้วก็ Q on Q ในไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 ปี 65 นี้ ทางด้านของ CPN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.50% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 นี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมา ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของ Home Pro ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.96% ก็คาดว่ากำไรไตรมาส 3 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ year on year ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจาก Same Store Sales Growth ที่ดีกันขึ้นมา Margin ที่กว้างขึ้น แล้วก็รายได้ค่าเช่าที่สูงขึ้นมาด้วย ทางด้านของ ดูโฮม วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.17% ก็ได้แรงหนุนมาจากอุปสงค์วัสดุซ่อมแซมบ้านที่เพิ่มกันขึ้นมาหลังผ่านช่วงของน้ำท่วมไป ทางด้านของหุ้นโรงไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Gulf ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.09% GPSC บวกขึ้นมา 2.15% B.Grimm บวกขึ้นมา 4.13% ซึ่งหุ้นโรงไฟฟ้าในวันนี้ก็ได้แรงหนุนมาจากราคาก๊าซในยุโรปที่มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนส่วนต่างกำไรให้ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ KCE วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.88% HANA บวกขึ้นมา 6.11% ก็ราคาหุ้น ในวันนี้น่าจะเป็นการฟื้นตัว ตามกับทางด้านของหุ้นเทคที่เมื่อวานนี้มีการปรับตัวกันขึ้นมาแรง ทางด้านของ SHR วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.17% ก็คาดว่าผลประกอบการ ในไตรมาส 3 ปี 65 นี้จะพลิกมามีกำไรได้ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจโรงแรมที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ iLink วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.04% ก็ได้แรงหนุนมาจากการประมูลได้งานสายเคเบิลใต้น้ำของกฟผ.ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งจะไปยังเกาะเต่า มูลค่ากว่า 1,700 ล้านบาท แล้วก็จะมีการเซ็นสัญญากันในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถบันทึกรายได้ได้ในช่วงไตรมาส 4 ปี 65 นี้ ทางด้านของ iTel วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.39% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะได้รับงานเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกกว่า 2.2 พันล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็คาดว่าน่าจะช่วยหนุนแบ็กล็อกให้ทำจุดสูงสุดในรอบกว่า 3 ปี ทางด้านของ TFG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.70% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการปรับเพิ่มเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ 20-25% นอกจากนี้ก็ยังได้เซนิเมนต์เชิงบวกต่อเนื่องมาจากการที่ทางด้านของซาอุดิอาระเบียนั้นมีการอนุญาตให้นำเข้าไก่จากไทยได้ ส่วนทางด้านของ RBF วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.36% ก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้แรงกว่า 40% เลยทีเดียว ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ KTIS ราคาหุ้นติดลบไป 2.76% ก็เป็นการปรับตัวลดลงมาตามราคาน้ำตาลโลกที่ปรับตัวลง ทางด้านของ Stark วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 2.17% ก็เป็นการถูกขายอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีข่าวทางด้านของผู้ถือหุ้นรายใหญ่นั้นมีการซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นมาก็ตาม ส่วนทางด้านของคามาดวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.28% ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็วานนี้มีการปรับตัวกันขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ